สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ MHEE BIKER เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ วันหยุดวันอาทิตย์ ในช่วงโควิด ก็ยังไม่หายโควิดนะ แต่อยู่บ้านก็เบื่อนะครับ เลยหา ที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ที่ คาเฟ่ที่มี คนไม่พลุกพล่าน มีมาตรการป้องกันดีๆนะครับ ปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่อินนาคาเฟ่กันนะครับ อินนาคาเฟ่ เหมือนเคยไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายครับ ไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยววันนี้ ไหนก็ได้โอกาสแล้วก็ไปก็ทำคลิปกันสักหน่อย เราไปนัดเจอแรดอีกลำหนึ่งนะฮะ แรดแปดร้อย ที่ปั๊มข้างหน้านะครับ โอ้ นี่เรามาเส้นทางหลังวัดกันนะฮะ หลังวัดห้วยขมิ้น เส้นทางธรรมชาติ ธรรมชาติหลังวัด แล้วก็มีไอโบเหมือนเคย <laughs> ในชุมชนครับในหมู่บ้านต้องขับกันเบาๆฮะ เพราะถ้าขับแรงนี่เสียงจะรบกวนชาวบ้านเนาะนะครับ วิวดีจังเลย <laughs> ครับวิวดีครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่หันไปมองดีกว่า อืม สะพานตรงนี้สูงใช้ได้แล้วครับผม โอ้ย โอ้ย แต่เส้นนี้ชอบมีวัยรุ่น มาซิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าลูกระนาดเยอะที่ไหนมีลูกระนาดเยอะแสดงว่าที่นั่นต้องมีวัยรุ่นเคยเข้ามาซิ่ง จนเขาต้องทำลูกระนาดเพื่อกั้นไม่ให้ขับเร็ว โอ้ในวัดนี่ก็ยังซิ่งเนาะ วันนี้อากาศดีครับ อากาศดี เหมาะแก่การฆ่าเชื้อมากๆ ไปครับ เดี๋ยวเราไปรอทีมงานอีกลำหนึ่งที่ ปั๊มน้ำมันข้างหน้าดีกว่า เพื่อนก็มาจากนครนายกนะครับ นครนายกตอนนี้ที่เที่ยว น้อยฮะเพราะเป็นจังหวัดที่ไม่ได้กว้างเยอะ ก็เสี่ยงโควิดก็งดไปนะครับ วันนี้ก็หาขึ้นไปบนๆก่อน ครับแวะปั๊มปตท.ก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจผ่าน จุด พิเศษจุดที่เรา นี่กันมาหรือยัง ลองรอดูเพื่อนฮะ จะมาเจอหรือเปล่า หมดตังค์ก่อนครับ ทำอะไรต้อง ตังค์นะฮะ ไม่มีตังค์ไปไหนไม่ได้ครับ ขอบคุณที่ให้ยืมครับ โอเคไปเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
ตามนะ
ฮะ
ตามไปเลย
อ๋อนึกว่าให้
เรารู้อยู่
นึกว่าจะนำ เอ้ยเปลี่ยนแล้วไฟเลี้ยวจับ
เออ
ดูดีขึ้น
แต่อันนี้ดูดีเล่นมีข้างหลังมีมิติขึ้น
ดูแบบ
แต่ยังไม่ได้ล้าง
ไม่ละ ค่อยล้างเย็นนี้ ตอนนี้เจอเพื่อนแล้วนะครับ ก็กำลังมุ่งหน้าไปอินนาคาเฟ่นะฮะ อีกประมาณตีว่าประมาณไม่ถึงยี่สิบโลครับ เออใช่ไม่ถึงยี่สิบกิโลแล้ววันนี้วันนี้วันหยุดโอ้โหรถเยอะด้วยนะฮะ โอ้โหทาง สุดยอดไปเลย เส้นทางสุดยอดมากๆสิบล้อก็จะออกครับอันนี้เส้นทางมั่วตัวมาก คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ รถก็เยอะด้วย สงสัยเขาคงจะไปเที่ยวกันนะฮะเพราะว่าหลายๆที่ก็เห็นเปิด เปิดให้ไปเที่ยวกันแล้ว โอ้ ที่ผ่ามาอย่างนี้เลยเหรอแพนด้า เดลิเวอรี่ครับผม โอ้โห advance ไปเรื่อยๆนะฮะพูดกันได้เลยนะ ตรงนี้ต้องระวังยูเทิร์นนะฮะเพราะว่า ก็มีรถไม่รู้มันเป็นอะไร เดี๋ยวครับผมอินาคาเฟ่ถึงแยกเสาให้ตรงนี้นะฮะก็ เลี้ยวซ้ายเนาะ ถ้ามาจากกรุงเทพก็มาทางอ่ามาตามป้ายที่เขียนว่าไปลพบุรีครับแล้วตรงนี้ ก็มาถึง ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ จะเจอก็ทำทางอยู่แหละแต่ผมคิดว่าตรงนี้อนาคต น่าจะเป็นสะพานเลยเนาะ ไม่ละ ค่อยล้างเย็นนี้ โอ้เฮียแล้วดีดแน่นอน <laughs> โอ้ยพรมน้ำ เพ่ง ดีดหลังแน่นอน <laughs> โอ้โห แล้วแม่งก็ช่างมาพรมน้ำ เวียนจริงๆ ต้องห่วงครับต้องขับช้าๆครับเพราะว่าหลังดีดแน่นอน เรียบร้อยครับหลังดีด <laughs> ไอ้เหี้ย แม่ง ผมว่า เนี่ยฮะ พวกท้ายสั้นลำบากอย่างเงี้ยครับ แม่งหลังดีชิบหายเลย รอดูว่าไอ้คันนั้นจะเป็นไง หืมดีด มาแล้ว <laughs> ความ ลำบากของบิ๊กไบค์นะฮะที่ใส่ท้ายสั้น เจอถนนเปียกจะขับไวไม่ได้ครับ ไม่ได้กลัวลื่นนะฮะ กลัวมันดีดใส่หัว <laughs> ไม่รู้ว่าพี่ๆที่ขี่บิ๊กไบค์เป็นกันหรือเปล่านะฮะ เออ ขับไวไม่ได้เลยครับยิ่งวันไหนเพิ่งล้างรถมาแล้วเจอถนนเปียกเนี่ยครับอยากจะเลี้ยวหัวกลับกลับบ้านไม่ขับแล้วจอด <laughs> โอ้ย เหนื่อยเนาะ เป็นไงเปียก <laughs> เละ นี่แม่งก็เละ ไอ้ห่าเอ้ยดีที่ไหว
เปียกน้ำไม่ใช่หรอก
เออ
เออให้ต้องบีบเบาๆเลยไม่ต้องกลัว
แล้วแม่งก็มาล่าตอนเที่ยงมาดิ
เออมาลาด
เหี้ย
มาตั้งนานมีหย่อมเลย
ฮะ
หลบมาตั้งนานมีแค่หย่อมเดียว
เออไอ้เหี้ย หวังว่าล้อคงสะบัดโคลนหมดแล้วนะฮะ <laughs> แม่งเละ อุ้ยเหี้ยอือหือ ลื่น
ลองจะพูดเลย
ได้เลิกล้างพอดี
ฮะ
ได้เลิกล้างพอดี
เข้าหักเลยไม่อย่างนั้น
โอ้ยทำไมมันกระเด็นโหดอย่างนี้วะ
ดูดิอันนั้นแค่เด็กๆดูดิ
เออ
แปดร้อยแม่งหนักไง
หันหลังมาดิ เฮ้ยหลังไม่โดนโดนกางเกงโดนกางเกง
ไอ้โดนอะไรลูกไป ลูกไปแล้ว
เฮ้ย ถึงแล้วนะครับคาเฟ่อินนา มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย กับข้าวมาแล้วน่ากินมากเลย อันนี้เป็นกะเพราเนื้อราดข้าว นักเก็ตบลูเบอรี่โซดาและ ลาเต้นะครับ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เละ สภาพลุยโคลน
ไม่ไม่อ๋อ
นึกว่าบิวแจ
ไม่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 
ไม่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 
ไอ้หนุ่มทำไรไม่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 ใช่บู
เฮ้ยวัยรุ่นทำไร
ให้
ไม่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 ได้เซฟ
ไม่ตกลงไม่ไม่ไม่นะ
เฮ้ยตรงนี้ยังเข็นได้อยู่ถ้าดับ
โอ้แต่เข็นขึ้นดิ ดูดิ
จะถอยขึ้นได้ไหมวะน่ะเอาวะกลับไปล้างเอา ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว จะถอยออกไปได้ไหมล่ะ แม่งหนักอยู่นะ โอ้ย กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ขากลับไม่รู้จะเละกันอีกหรือเปล่า โอ้ย ออกฝั่งนู้นแม่งสายหมวกหลุด สายรัดคางหลุด ยังยังเขียวอยู่เลย ยัง ยังไม่แดง ครับเป็นไงบ้างฮะคาเฟ่อินนาครับการมาเที่ยวครั้งนี้ทริปวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ <laughs> บรรยากาศดีนะฮะคาเฟ่อินนามากันสองหนุ่มเหมือนเดิมครับ กลับไปนะฮะต้องโดนล้างรถ ถล่มแน่เลย ขามาเจอโคลนดีดโอ้โห ดีดน่ากลัวมากครับสงสัยต้องไปใส่กันดีดนะฮะ นี่ครับ ที่ประจำวัน biker โอ้จะออกมาอย่างเดียวเลยนะพวกคุณ แยกย้ายกันแล้วนะครับ เราก็ไปตามทางของเรานะฮะส่วนอีกคันนึงก็กลับนครนายกนะครับผม เราก็กลับไปล้างรถนะ ยิ่งเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ยิ่งเหนื่อยนะดิ โอ้ โอเคครับ ก็ หมดเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับคลิปวันนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เราจะไปเที่ยวไหนกันอีกนะฮะเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูนะครับ บางทีก็อยากอยู่บ้านทำคลิปนะครับวิธีล้างรถอะไรอย่างเงี้ยเออ เออโอเคครับผม ไว้เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับ โอ้ย